สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับวันนี้โอ๊ตอยู่ที่ตลาดคำเที่ยงนะครับ หรือว่าตลาดต้นไม้นะครับ ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็อยู่ใจกลางเมืองพอดีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อกี้ร้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านกาแฟหนึ่งในสี่ร้านกาแฟในโซนของตลาดคำเที่ยงแห่งนี้นะครับ สัญลักษณ์เป็นนกฮูกเลยทีเดียวนะครับ คุ้นๆนะครับ นกฮูกนะครับ แล้วก็มีดอกกุหลาบที่โอ๊ตเคยปลูกด้วยนะครับ ดอกกุหลาบพันธุ์จุฬาลงกรณ์นะครับ ร้านนี้นะครับ เมื่อกี้โอ๊ตก็ออกจากร้านนี้เขาปิดในเวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ซึ่งโอ๊ตก็ไลฟ์สดลงไลฟ์พอดีเลยนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ ออกมาจริงๆแล้วโอ๊ตมีภารกิจหนึ่งอย่างก็คือไปซื้อหินนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับโอ๊ตก็กลัวละว่าร้านอื่นจะปิดนะครับ นี่ร้านก็จะปิดกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าลองดูซิว่าจะมีร้านขายหินให้โอ๊ตได้หรือเปล่านะครับ ตามมาดูกันเลยครับ ปกติแล้วนะครับโอ๊ตก็จะเป็นสายแว้นนะครับ ปกติโอ๊ตจะใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ว่าการข้อดีของการใช้รถยนต์ก็จะดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่นะครับ รุ่นเก่าๆมันจะหมดเร็วนะครับ ในมือถือก็เราสามารถนะครับซื้อไอตัวอะแดปเตอร์นี้มาสำหรับชาร์จแบตได้นะครับ ตอนนี้โอ๊ตก็ชาร์จเป็นสองเครื่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็ลองมาชมบรรยากาศนะครับ จริงๆแล้วนะคะ เมื่อกี้ฝนตกเนาะโอ๊ตกำลังอยากจะบอกว่าถ้าเป็นในช่วงเวลากลางวันนะครับ จะมีโซนนี้นะครับ จะเป็นตลาดไม้ดอกไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ ก็จะมีหลายๆร้านแล้วก็เป็นถนนส่วนบุคคลตรงนี้ก็เลยจะเดินทางแบบสะดวกนะครับ สามารถจอดที่ไหนก็ได้นะครับ หน้าร้านนั้นๆที่เราซื้อของเลยนะครับ ก็จะมีเยอะหลายร้านนะครับ แต่ว่าโอ๊ตมีจุดประสงค์เดียวนะครับ แล้วก็ประหยัดตังค์ด้วยนะครับ ไม่อยากจะซื้ออะไรเยอะเพราะโอ๊ตก็จะซื้อแต่หินนะครับ แค่ถุงเดียวเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะไปปลูกกระบองเพชรนะครับ เพื่อที่จะเอาไปวางข้างหน้านะครับ ให้มันแลดูเป็นมีกลิ่นอายของความร้อนระอุนะครับ ก็ลองไปเลือกดูว่าจะใช้หินไหนนะครับ จะให้เหมาะกับต้นกระบองเพชรที่โอ๊ตปลูกไว้ที่บ้านนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีหลายๆร้าน แต่ว่าไม่แน่ใจนะครับ นอกจากต้นไม้ดอกไม้แล้วนะครับ ก็จะมีกระถาง มีดิน มีหญ้า มีฟาง มีกระถางต้นไม้มีอะไรต่างๆขายด้วยนะครับบริเวณนี้ หลายกิโลเลยทีเดียวนะครับหลายร้านแต่ว่าร้านที่โอ๊ตเคยมาซื้อหิน ช่วงก่อนรอบก่อนนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่เมืองไทยนะครับก็สามารถ มาเที่ยวที่นี่ได้นะครับที่อยู่เมืองไทย ต่างจังหวัดหรือว่าจะเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่นะครับสามารถมาเที่ยวชมซื้อของได้นะครับมีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ เอร้านจะปิดนี่นะครับโอลองสุ่มมาดูร้านนี้ว่า จะมีหรือเปล่านะครับดินมีอยู่แล้วเนาะ เอ๊ะดินที่บ้านโอ๊ตก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าถุงยี่สิบบาทเองวันนี้ใช้รถยนต์ก็จะสะดวกและง่ายหน่อยนะครับในการ พกกลับบ้านนะครับ นี่นะครับโอ๊ตจะซื้อดินแต่ว่าไม่แน่ใจว่าหินร้านนี้มีหรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่มีร้านนี้ก็ต้องไปซื้อร้านขายปลานะครับ มันจะมีร้านขายปลาและสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับใน ย่านนี้นะครับ ซึ่งอยู่ติดกับโลตัสกาดคำเที่ยงตรงนี้ ร้านนี้มีดินไหนๆก็มาแล้วนะครับซื้อดินไปดีกว่านะครับมะพร้าวสับถุงละสิบบาทเอง ดินก้ามปูกระสอบละยี่สิบดินลำดวน เฮ้ยลองใช้ดินลำดวนดีกว่าเนาะเพราะว่าดินก้ามปูก็เคยซื้อแล้วรอบก่อนนะครับ ส่วนมะพร้าวสับถุงละสิบบาทเองหรือ เอา ตัวนี้หนึ่งนะครับก็วันนี้ก็ อันนี้หกสิบไม่เอาดีกว่ายี่สิบห้าบาทอ่าสามสิบห้าบาทในการลงทุนรอบนี้นะครับ นี่ซื้อสองอย่างนะครับสามสิบห้าบาท นี่นะครับก็ รถ Honda Jazz นะครับมันจะมีในส่วนของท้ายรถจะประมาณนี้นะครับกระโปรงรถก็จุของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นการชาญฉลาดในการออกแบบนะครับ โอก็ใช้มา มากกว่าสิบปีแล้วนะครับรถ Honda Jazz คันนี้นะครับคันเก่าๆ รอตังทอนกันนะครับ โอเคอ้ายครับหินมีร้านไหนครับ ตอนนี้ที่เปิดเมื่อก่อนผมซื้อร้านนี้แหละ
มุมนู้น
มุมนู้น
หัวมุมพุทธเนอะ
ครับหัวมุมที่เป็นคาราคายป่า
ก่อนถึงหน้าไข่ปลา
โอเคขอบคุณครับ ก็ไปต่อกันเลยนะครับร้านจะอยู่มุมนี้นะครับ น่าจะยังเปิดอยู่นะครับ เพราะว่าในโซนนี้ก็จะมีร้านที่ยังเปิดอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เวลาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบจะหกโมงแล้วนะครับ แต่ว่าโอ๊ตก็จะพยายาม ไม่ต้องปลูกอะไรเยอะมากนะครับ ต้องหาต้นไม้ที่โดดเด่น เพราะว่ามันจะเป็นการ หนึ่งประหยัดพื้นที่สองก็คือประหยัดงบประมาณนะครับ ร้านเงินไหลมาร้านนี้นะครับ น่าจะมีเดี๋ยวไปเลือกด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ว่าจะใช้หินแบบไหนดี อืม อุ๊ยลืมปิดประตูรถ ก็จะเป็นหิน อะไรบ้างเนาะโอ้จะต้องการหิน ก้อนใหญ่นิดนึงนะครับ น้ำจะได้ไหลลง สะดวกนะครับ แต่ถ้าเป็นหินก้อนเล็กก็อาจจะ โอ้ เยอะมาก โอ้โห โอ้หินมีเยอะมาก เห็นครั้งแรกนะครับ ที่ว่าร้านที่มีหินขายเยอะขนาดนี้ กองใหญ่มาก สุดยอด นะครับ อืม ชอบจังเลยมีให้เลือกเยอะ สามารถซื้อ อุ๊ย ได้ไอเดียแล้วล่ะ อืม ได้ไอเดียบางอย่างครับ ไอ้ครับ หิน หินถุงเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ถุงห้าสิบล่ะ มันมีกี่ไซส์ครับ
ห้าไซส์อ่ะ
ว้าว
เอาเลยครับ
อันไหนพ่องครับ ประมาณไหน
ยังครับ
มีห้าไซส์ห้า
ไซส์นี่น้อยสุดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
อ๋อ มีห้าไซส์ เดี๋ยวก่อนนะ เอาไซส์ไหนดี เอาไซส์น้อยสุดนี้ก็ได้ อันนี้น้อยสุดเหมือนกัน อันน้อยสุดคืออันนี้
ครับไซส์เดียวกันในของ
อ๋อ เอาอันนี้ก็ได้ ถุงเดียว โอ้ยหนักอ่ะ อืม โอเค ได้นี่แล้ว โอ้โห ชื่อร้านเงินไหลมาเลยทีเดียวนะครับ ขอให้เงินไหลมาเทมานะครับ มาซื้อร้านนี้ ก็ได้เอาไปแค่หนึ่งถุงพอนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปก่อนนะครับ เป็นคลิประหว่างวันนะครับ สำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะครับ ก็ มาดูคลิปของโอ๊ตได้นะครับ แล้วก็มี อ่า โอ๊ตจะที่บ้านโอ๊ตนะครับ สะสมต้นกระบองเพชรอยู่นะครับ ตอนนี้เนาะ ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ขอบคุณครับ